มาเล่นตู้ทิ้งบัดดี้แลนด์ตู้เก่าตู้ประจำกันค่ะ เริ่มกันที่คิตตี้ตู้นี้เลย ตู้นี้เขาเหวี่ยงได้ก็เหวี่ยงแรงๆไปเลยนะ ไปลากตัวต่อไปมาเล่นกันต่อ โห อันนี้ขาเดินยาวจัง คนนี้ว่าง่ายกันจัง 2-3 เหรียญก็มาแล้ว เดี๋ยวไปลองเล่นตู้มังกรข้างๆดีกว่า ทางนี้นอนทับกันแน่นเชีย ไม่น่าจะดึงขึ้น ไปเล่นตัวที่นอนแยกตัวเดียวทางนั้นดีกว่า ตู้นี้จะเหวี่ยงขาไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคีบเข้าท่างับจังหวะสองทัน ขาเดินยาวอยู่ นั่นมาแล้ว เจ้าตัวนี้นอนใกล้ปล่อง ดูมีแววน่าจะได้ ลองดูเลยค่ะ อ่ะ สวยสิ นอนมุมทะแยงมุมปล่องแบบนี้ มาเล่นพวงกุญแจน้องเนยกันบ้าง เลือกตัวที่อยู่ใกล้ปล่อง เกี่ยวแขนเกี่ยวขามาเรื่อยๆนะคะ ถ้าติดชุดเขาจะลูดขึ้นมาเลย เล็งใหม่ค่ะ ให้ติดขานะคะ ไม่ใช่ติดชุด นั่น เห็นไหม มา เจ้าหนูนี่เหลือตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ไป หมดแล้ว กลับได้ และนี่คือผลงานของการเล่นตู้ทิ้งวันนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ